สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิมีไม้ค่ะทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ <laughs> คือหลังจากที่เราตื่นเต้นกันไปแล้วนะคะกับเพลงใหม่ของสาวๆลูกกวาด กับเพลง JustTeamUp นะคะทุกคน มาวันนี้ teaser MV ปล่อยออกมาแล้ว คือสรุปว่า MV ตัวเต็มนะคะจะถูกปล่อยวันพรุ่งนี้ค่ะวันที่ 10 นะคะแล้วก็คือ teaser คือสุด สุดมากทุกคนคือแบบ production เล่นใหญ่มากนะ คือตอนที่มิมเห็น teaser แล้วมันแบบ คือมันต้องมาแล้วว่าเพลงเนี้ยทุกคนคือแบบ ไม่มาไม่ได้จริงๆโอเคเรามาเริ่มรับชมกับตัว teaser เพลง JustTeamUp กันเลยนะคะทุกคนคือมิมบอกเลยว่า มัน <laughs> นึกว่าเล่นหนังฮอลลีวูดนะโอเคเริ่มมาดูกันเลยค่ะ Xilin คือสาวๆออกมาแบบแนวสายลับสายลับอะทุกคน โอ้ย Zhuoxuan มีขับฮอนะรถสีทอง เนเน่ เอ้ยเจหลิว คือของเขามาแรงจริงๆรอบนี้พูดเลยว่า ทีม production คือเล่นใหญ่ มากๆเลยทุกคน เรามาลองมาดูกันอีกรอบนึงนะคะรอบนี้คือดูแบบว่า slow slow นิดนึงนะจะได้โฟกัส ได้ detail มากขึ้นนะคะโอเคเริ่มเลยค่ะ อันนี้เหมือนแบบว่าถือกระเป๋าถือของอะไรสักอย่างนะทุกคน Xilin เจ้าเย่เนี่ยคือแบบสายบูสายบุญนะ อี้จินกับเนเน่ โอ้โหปืน พอนะคะ Zhuoxuan ขับพอ แปลว่าแบบเหมือนมารับนะ นี่มีแอบโฆษณารถนะคะ เอ้ยเน่และเน่ก็โผล่จากรถมายิงทุกคน โอ้โห มีโฆษณาแอร์บัสได้ด้วยเหรอ เจ๊หลิวสายตาไม่อ่อนโยนเลย Yifan ออกแนวเป็นแบบว่า เหมือนเป็นสายลับหน่อยๆนะทุกคนคือ เซลินเนี่ยคือแบบว่าเหมือนเป็นแบบว่า เป็นผู้นำนะ อาจจะเป็นผู้นำหน่วยงานสายลับอะไรอย่างนี้ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นการจารกรรมหรือเปล่า ไม่น่าใช่ว่าน่าจะแบบแนวสายลับสายลับหน่อยทุกคน แล้วแบบคู่อี้จินกับเนเน่ตอนขับรถซิ่งหนีนะโอ้โหแล้วตอนเนเน่โผล่ออกจากกระจกรถมายิงอ่ะทุกคนแบบเท่มากเท่มาก ดีมากเลยแล้วก็มีฉากบูของเจ้าเย่ด้วยนะคะ ฟาดหมัดนะ ดีมากเลยอยากเห็นตัวเต็มแล้วทุกคน ก็ซึ่งตัวเต็มจะมาวันพรุ่งนี้นะคะมาเร็วมากๆเลย ดีงามมาก มาแบบว่าไม่ต้องให้เรารอนานนะทุกคน สุดยอดทีม production คือ สุดอะทุกคนสุดนึกว่ากำลังดูหนังแอคชั่นอยู่เลยนะ แล้วก็แอบมีโฆษณารถด้วยนะคะแล้วก็มีโฆษณา Airbus ด้วยนะ ถึงว่าทีม production ก็เลยค่อนข้างอลังนิดนึงนะทุกคน แล้วก็นอกจากนี้นะคะสาวๆนอกจาก MV ที่จะปล่อยมาในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสาวๆก็คือยังมีเข้าร่วมงานเย็นวันนี้ด้วยค่ะทุกคนกับงานฉลองเทศกาลตรุษจีนของชานตงทีวีนะคะ งานชุกชุมมากๆจริงๆซึ่งสาวๆลูกกวาดนะคะก็จะเข้าร่วมงานนี้ตอนเริ่มงานประมาณ 6:30 นนะแล้วก็แสดง2บทเพลงด้วยกันค่ะทุกคนเพลงแรกก็คือเพลง We Are Young แล้วก็อีกเพลงนะคะเพลงอี้เชียนเหอค่ะทุกคนซึ่งเพลงนี้ก็พิเศษนิดนึงนะคะเพราะว่าสาวๆจะได้ร่วมงานกับ ฟางจิงหลงกับฟางซ่งผิงลาวซือนะคะทุกคน ก็รอติดตามเย็นนี้กันเลยนะคะทุกคน แล้วส่วนพรุ่งนี้เราค่อยมากรีดกันกับ MV เพลง JustTeamUp ของสาวๆลูกกวาดนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction Teaser เพลง MV Team Up นะคะทุกคนถ้าไงชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
挥剑刀山挥刀和平的曙光，放弃无畏的姿态，准备降落。Go go go，吹过雨林海岛，世界沙漠。Hey no no no，世界不能变得闪烁，在一起创作和平的荣光。